มาขอสูตรล่างสูตรเน้นเนาะค่ะ โอปอเพิ่นสิคัดให้เพิ่นสิคัดแยกบนแยกล่างเนาะค่ะ เน้นล่างแล้วก็เน้นบนมื้อนี้สิเน้นล่าง
ครับ เน้นล่างครับ ก็มี เอฟ ซี บอกว่า แอดเอาล่างก่อนได้ไหม เพราะว่าจะได้ไปหยิบลอตเตอรี่นะ
โอ้แม่นอยู่
รอบก่อนเอาบนก่อนไง มันก็เลย
ใช่
อ่า ไปหยิบลอตเตอรี่ไม่ได้
อื
นะครับ
มบัดนี้อันมื้อนี้เนาะโอปอเพิ่นกะมานั่งอยู่หม้อง
ครับ อืม
หลุมพญานาคเนาะค่ะ อันนี้ความเชื่อเนาะเป็นเป็นทางน้ำไหลบ่ค่ะ
ครับ คือน้ำมันไหลจากข้างบนลงมาเป็นที่เอียงนะครับ ที่เอียง
ค่ะ
น้ำมันจะไหลลงมา มันลงแต่ตรงนี้แหละครับผม มันไม่ลงสระนะครับ
หายไปเลย
อา มันหาย มันหายเข้าไปในหลุมเนี่ยแหละครับ ดังจ๊อก ๆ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  ผมก็ว่าเสียงอะไรเนาะ
แต่ว่าเป็นรูอยู่เด้สามรู
อาแต่ไปหาดูทางน้ำออกก็ไม่มีนะแถว ๆ นี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าน้ำมันหายไปไหน
ค่ะ โอปอเลยอยากสร้างบ่อพญานาคขึ้น
<coughs> ได้ ได้ไปซื้อหินมาบ้างเป็นส่วน บางส่วนเนาะ ครับ
อืม เดี๋ยวถูกงวดนี้เนาะ
เดี๋ยวถูกงวดนี้ก่อนนะครับว่าจะอยากสร้างนะครับ
ค่ะถูก
อยากทำให้มัน เอ่อ
อยากเฮ็ดให้ปู่ให้ย่าเนาะ
สวยงามเนาะ ใช่ เผื่อท่านให้โชคนะครับ
ค่ะ
เผื่อท่านให้โชคเราเนาะ จะได้มา
ใช่
เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับ <chuckles>
ค่ะ เป็นอันความเชื่อ
เป็นความเชื่อ
ของทางแอดมินเนาะ
เป็นความเชื่อ ครับผม
เอฟ ซี ก็ใช้วิจารณญาณเอา
ใช่ครับ
เป็นจั่งใดเนาะสุดล่างบัดนี้
ชุดล่างนะครับ วันนี้ วันนี้จะเป็นชุดล่างเนาะ มี เอฟ ซี ขอมานะครับ บอกว่าแอดเอาชุดล่างให้ก่อนเนาะ
อืม
แล้วก็ชุดบน
แม่นค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เพราะว่าต้องใช้สูตรตัดอะไรหลาย ๆ อย่าง มันจะเหลืออยู่แค่ ห้าหางนะครับ
อืม แล้วบัดนี้รอบสุดท้ายนี่โอปอสิจัด ประมาณบ่เกินห้าหกหาง
ประมาณ ห้า หางครับผม
ห้าหาง
ชุดบน ชุดบนเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเน้นอยู่เด้เนาะจ้ะ
เน้นครับ
จะปล่อยชุดล่างอย่างเดียว แต่ว่าในวงกลมคือเน้นมาแล้ว
ครับ
เน้นพิเศษมาแล้ว
ใช่
ฝันดีบ่ค่ะงวดนี้
ฝัน ฝันมันจำไม่ได้ครับผม ฝันก็จำไม่ได้แหละครับ
<coughs>
คือฝัน ฝันจำไม่ได้ครับผม
งวดที่แล้วนั่นฝันว่าเขาเขียนใส่มือให้ตัวใดก็
ห้าห้า
ไปออกธนาคาร
ใช่ครับ
ห้าห้า
ครับผม
ไปออกธนาคาร เอฟ ซีเสียดายว่าซั่น
<chuckles>
สันได้คักเนาะโอปอเนาะ
ครับ ก็มัน มันไม่ฝันเนาะ ก็มีแต่สูตรนี่แหละครับผม คำนวณไว้ คำนวณล่างเนี่ย คำนวณเสร็จหลายวันแล้วนะครับ
อืม
ก็ยังไม่มีเวลาว่างที่จะไป
มาปล่อยเนาะ
ปล่อยสักทีมันติดภารกิจหลาย ๆ อย่างนะครับ
อ่าค่ะแต่ปล่อยเลขเสียกอยู่
ใช่ ไปวุ่นวายอยู่กับเชือกอยู่ตอนนี้
<laughs>
นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่รอเลขเชือกเนาะ เดี๋ยวใกล้ ๆ วันตอนนี้อาจารย์ท่านก็เดินทางไปบุรีรัมย์อยู่นะครับ ไปนู่นแหละครับ สุรินทร์แถว ๆ นู้นแหละครับ ผมก็ไม่รู้ว่าท่านไปทำอะไรเนาะ ครับ เดี๋ยวใกล้ ๆวันเดี๋ยวจะตามให้นะครับ
อืม
สำหรับ เอฟ ซี ที่
ค่ะ
ตามเลขเชือกนะครับ
อ่า เพิ่นบ่อยู่
ครับ แล้วทีนี้เรามาคุยเข้าเรื่องเราดีกว่า
บัด
คือ
จ้ะ
วันนี้จะเป็นสูตรล่างนะครับผมสูตรล่างงวดที่แล้วนะชุดเต็มเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอฟ ซี ครับ สมมุติว่าจะเอาชุดเต็มมาโชว์อย่างเงี้ยมันก็จะหลายหางเนาะครับวันนี้เอาเป็นชุดเน้นเลยนะครับ ชุดเน้นล่างนะครับผมจะวงกลมให้มีแค่สี่หางนะครับผม
อันเป็นจั่งใดเข้าดูบ่ค่ะชุดล่าง
อืม ชุดล่างชุดล่างถ้าไม่ตัดออกเนี่ยมันเข้ามาสองสามงวดแล้วนะครับผม
โอ้
อ่า
ไปตัดจั่งใดตัดตัวมันถูกออกติ
<laughs> ตัดตัวที่ไอ้นี่ออกครับ
อืม
มัน อันนี้เป็นตัดตามสูตรนะ ถ้าจะให้ดีนะ เอฟ ซี มันเป็นชุดเต็มดีกว่า ก็มี เอฟ ซี โทรมาหาผมเนาะบอกว่าแอดที่ดูตามสูตรมันเข้าแค่งวดสองงวดเองนะครับ
อืม
คือที่เข้างวดสองงวดคือประมาณว่ามันเป็นสูตรที่ผมตัดออกมาแล้ว แต่ว่าถ้าชุดสี่สิบสี่งวดเนี่ย คุณกลับไปดูใหม่เนาะ
สี่สิบสี่งวดแบบไหน
สี่สิบเจ็ดงวดอ่ะไอ้สี่สิบสี่ สี่สิบกว่างวดนั่นแหละไอ้สี่
โอ้
สี่สิบสี่ตัว <laughs> ขออภัย
ก็ว่าอยู่นึกว่าถูกสี่สิบสี่งวด <laughs>
อ่า ไม่ใช่ ก็คือมันมันเป็นชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มกลับไปดูก่อนเนาะแล้วก็ลอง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 แคปไว้นะครับ
ค่ะ
ผมตัดออกจากชุดสี่สิบกว่าหางนะครับมาเหลืออยู่อ่ายี่สิบกว่าหาง แล้วก็มาเหลืออยู่สิบหาง แล้วมาเหลืออยู่ห้าหางนี่แหละครับผมมันก็ต้องตัดเรื่อยๆเนาะจะตัดทีเดียวมันก็กลัวจะพลาดนะครับผมแต่แนวทางใช่ใช่
ค่ะ <coughs> มันถ้าใช้เวลามันก็บ่ได้ตัดง่ายปานนั้นเนาะ
ใช่ครับ แต่มันก็เป็นแนวทางเนาะผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเข้าหรือว่ามันจะหลุดเนาะ
ค่ะเป็นแนวทาง
ครับก็เป็นเป็นตัดตามสูตรนะครับ สูตรของคุณพ่อเมืองเพชร
คือ อันนี้สิบ่เกี่ยวกับฝันหรือว่าเลขดัง
นะครับ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
คือจะดูดูในสูตร
ครับ
สูตรคำนวณเนาะ
ใช่ใช่
มันสิมาตามสูตรเท่านั้นเนาะค่ะ
ครับถ้าดังนี่ก็ดังสี่ครับมาแรงนะครับสี่เนาะถ้าดังเนาะ
เออ มีบ่ล่ะในสูตรโอปอ
มีอยู่ครับสี่ก็มีนะฮะ
เขาคือแรงแท้หลักสี่แหม
ครับ สี่ที่ที่ดังนะสำหรับสำหรับผม
ดัง ดังมาก
เป็นเป็นเลขของท่านอาจารย์หลาย ๆ ท่านเนาะมาสี่
ค่ะใช่
อะไรนะสองสามสามอันนี้ก็ดังครับผมสามสามนี่ก็ดังสองสาม
เอาตรงเลขเบิกทรัพย์เด้สองสามสี่สองสามสาม
ใช่ ของผมก็มีนะไม่ใช่ไม่มีเออของผมวิ่งสอง
มีอยู่บ่
มีครับ
ป๊าดมีในสูตรเลยติ
มีมีมี
ป๊าดเบิกทรัพย์ไปทุ่มกันนะมันมีในสูตรว่าซั่น
แต่ แต่มันตรงกับอาจารย์ที่เขาส่งมาดังๆกับผมก็มีผมก็มีด้วยนะครับ
มันตรงกันน่ะ
ใช่แต่ของผมมันเป็นล่าง
แต่ มันก็ส่วนมากสูตรมันจะไม่หนีกันเนาะ
ไม่หนีกันครับผม
ถ้าเด่นตัวไหนตัวนั้นแล้วบล่างนี่วิ่งตัวไหนอะ
ล่างผมวิ่งสองครับ
วิ่งสอง
เนี่ยเบิกทรัพย์ไม่เขียนให้นะสอง
บ่สองตัวเดียว
ครับ สองตัวเดียวครับ
อืมบ่ได้เขียนให้พี่น้อง
ล่างวิ่งสอง บน บนวิ่งหกกับหนึ่ง
เลขวิ่งนี่บ่เคยหลุดแม่นบ่ค่ะ
เลขวิ่งนี่เลขวิ่งบนนี่นะ
อืม
คืออ่าปีหนึ่งอ่ะจะหลุดอยู่แค่สองงวดนะครับ
อ
อืมื
ม
จะหลุดอยู่แค่สองงวดนะครับ งวดนี้วิ่งหกกับหนึ่ง
บนน่ะ
บน
บาดนี้สิมาบนหรือมาล่างส่วนหลายน่ะ
ล่างวิ่งสอง ส่วนมากจะไปบนนะ เอฟ ซี นะ ครับ ส่วนมาก
ว่า เป็นสูตรบนบ่จ้า
ของผมจะจะบนสูตรบน
อ๋อ
ครับ แต่ว่าก็มีอาจารย์บอกว่าโอปอเอาสูตรล่างไปด้วย เผื่อมันมาล่าง
อือ ๆ
ผมก็สังเกตดู ถ้าผมไม่ตัดออกเนาะ มันก็มา
มาล่าง
ล่างเนี่ย บนล่างเนี่ย สองสามงวดติดแล้วนะครับ
กันไว้เด้อ
ถ้าผมไม่ตัดออกนะ แต่จะให้ดีกลับไปดูในคลิป คลิปที่เต็มดีกว่า มันจะชัวร์กว่านะครับ อันนี้ตัดส่วนตัวผมเนาะ
อ่ามัน คือปล่อยหลายคลิปอยู่ บางคนก็บอกไม่เห็น
ใช่ครับ
อะ ขอดูชุดล่างนะคะ
บางคนก็บอกไม่เห็น ครับ
อ่า ยกให้ดูเลยค่ะ
ล่างผมมีแค่นี้ครับ
บ่หลายเดะล่ะ
ครับผม
ป๊าด จับนิ่ง ๆ เด้อบาดนี้ ชุดล่างในวงกลมนี่ตัวเน้นคือ สองสี่ สองเจ็ด สามสี่ สี่ศูนย์
ครับผม
อ่า ตัวรอง สองห้า สองแปด สองเก้า สองสาม
ครับ
มีในสูตรอีหลีตั่วล่ะพี่น้องคะ
อันนี้เป็นชุดตัดออกมานะครับ เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสี่หางนี่คือเป็นชุดเน้น เน้นคือเน้นส่วนตัวนะ เอฟ ซี นะ
อืม
ครับ เน้นส่วนตัวนะครับ
เน้นล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวครับอันนี้
สูตรล่างเนาะค่ะ
ครับ สูตรบนเดี๋ยวรอก่อนเนาะ
แต่ว่าถ้า
สำหรับสูตรบน
อาจารย์ท่านใดว่าเลขตัวใดดับก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปเนาะ
ครับ บางท่านก็บอกสามดับนะ
โอปอ โอปอจะบ่ถนัดเลขดับเดะ
ครับ
บ่ทันได้ไปเรียนเลขสูตรดับแม่นบ่
ยัง
ไผมีสูตรดับมาสอนโอปอแหน่เด้อบาดนี้
แต่แต่ว่าอาจารย์บอกว่าสามดับล่างนะ อัน อันอันนี้ผมไม่รู้นะ
อืม
อันนี้ผมตามสูตรเนาะ
เออ อั่น พ่อสมปองก็บอกดับสามคือกัน
ใช่ไหม
แม่น บาดเราคือมักสามแท้ล่ะ
ถ้าเกิด อ่า ถ้าใครคิดว่าสามดับก็ตัดออกก็ได้ครับผม ตัดสองหางนี่ออกก็เหลืออยู่ไม่กี่หางเนาะ
อืม คอมเมนต์มาเนาะ
ครับผม คอมเมนต์มาได้นะครับ ล่างอย่างเดียวครับผม
แต่ว่าก็ตัวเน้นสิมีสี่หางในวงกลมอันนี้เน้นชุดล่างมาแล้วนะคะ
ครับ
สี่หาง
สี่หาง
ยังแต่ชุดบนเนาะค่ะ แล้วก็มาสรุปมื้อสุดท้าย
ครับ
อ่า เดี๋ยวเอาลงก่อนก็ได้ค่ะอั่น
ครับผม
บาดนี้เฮ็ดจั่งใดโค้งสุดท้ายนี่สิเหลือน้อยกว่าหมู่ คัดอีกบ่ค่ะ
ไม่คัดแล้วครับ มีแค่สี่หางนี่แหละครับผม
ไม่ ๆ ทั้งบนล่างงี้ไงจะให้เขาซื้อทั้งบนทั้งล่างงี้น่ะสำหรับ
อ๋อบน อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวคัดให้ครับ
อืม
เดี๋ยวจะเอาบนมาแค่ห้าหาง อ่า บนเนี่ยจะมีห้าหางนะครับผม ที่ ที่กำลังจะทำอยู่นะครับ
อืม
ห้าหางนี่คือ
บนล่างล่างก็ห้าบนก็ห้าเนาะ
หลายๆตัวตัดเหลือแค่นั้น ใช่ อันนี้เหลือสี่แล้วนี่ นี่ครับ อืม
เดี๋ยวรอโค้งสุดท้าย
ก็ ใช่ เหลือชุดบนครับ ชุดบนเดี๋ยวจะเน้นให้นะครับ ผมต้องรอเลขตัดเลขสูตรของอาจารย์อีกทีหนึ่งมาตัดสูตรเนาะ
ก็ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะว่ามักบ่ชุดนี้เนาะค่ะ
ใช่ ใช่ใจผมเนี่ยอยากปล่อยเต็มที่แล้ว เพราะว่าผม ผมก็ต้องรอสูตรก่อนนะครับ
รอสูตรมันปล่อยบ่ได้เดะ
ผมก็อยากจะไปหยิบลอตเตอรี่ มัน มันปล่อยไม่ได้ครับผม
รอสูตรก่อน
ใช่
รอหลายหลายสูตรก่อน
บาง ใช่บางทีท่านยังไม่ส่งเลขตัดมา ผมก็ยังตัดไม่ได้นะครับ เอฟ ซี เนาะ
บางคนก็มีเลขดับมาให้
ครับ ใช่ แต่ว่าชุดเต็มของผมน่ะ เอฟ ซี ถูก ถูกมาหลายงวดแล้วนะ สำหรับชุดเต็มนะครับ เขาคอมเมนต์มาอยู่นะครับ
ค่ะ
ถูกกับโอปอมาสามสี่งวดแล้ว
มีคนถูกอยู่แม่นบ่
มีมีครับเป็นชุดเต็ม ส่วนมากมันจะเป็นบนไม่ต้องกลับ
อืม
เออ
เขาเอาไปคัดเอาหรือว่าเขาซื้อหมด
เขา เขาซื้อหมด
โอ้ เขาคือทุนหลายแท้
ก็ไม่ต้องกลับไงเบิกทรัพย์
เพราะเขาซื้อน้อยน้อยเนาะ
ใช่ใช่คือ
เว้าถึงคันซื้อ อั่น ตัวละสี่ห้าบาทมันก็เบิดบ่หลาย แต่ว่ามันได้น้อย
ใช่
ซื้อลองเบิ่งซื่อซื่อ
ใช่ มันมีอยู่สี่สิบกว่าหางครับผม
อื
อันนี้ผมใช้สูตรตัดออกมา
ม มันก็เลยเหลือน้อย
นะครับใช่ ผมวิ่งหกกับหนึ่งเนาะผมก็ตัดหกเอาหกกับหนึ่งมาตัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไหนขอดูชุดงบน้อยล่างอย่างเดียวนะคะ
นี่ครับครับ
ล่างอย่างเดียวงบน้อย อันนี้คือคัดแล้วเนาะจ้ะเนาะ
คัดคัดแล้วคัดแล้วครับ
เดี๋ยวเอาถอยลงมือลงแก้ถอยบังเลขแปดอ่ามันจะมีสองแปด แต่ว่าในวงกลมก็มีแค่สี่หางนะ สองสี่ สองเจ็ด สามสี่ แล้วก็สี่ศูนย์
ครับ
ชุดหยิบลอตเตอรี่เนาะ
ครับผม
ชุดล่างเนาะค่ะ
ล่างล่างครับ
แต่ว่าคันสิมาบนนี่ก็ถือว่ามันขึ้นบนเนาะค่ะเนาะ <chuckles>
ครับผมก็มีโอกาสนะ
ค่ะ
มีโอกาสอยู่ครับ
มีโอกาส เพราะว่าเลขโอปอมักขึ้นบน
ส่วนมากสูตรผมจะบนนะ
แม่นบ่
ครับ ส่วนมากจะมาบนเยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสูตรล่างเนาะ
จะเด่นไปทางบน
แต่มันก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นบนเหมือนกันนะ เอฟ ซี นะ
อ๋อ
ครับ ใช่ แต่อาจารย์บอกว่า
เป็นแนวทาง
เออ เน้นให้เน้นล่าง
ค่ะ
นะครับ แต่มันก็เอาอยู่นะ สามสี่งวดมาแล้วล่างคือล่างบนคือบนนะ
ค่ะ
เออ เอาอยู่อยู่ครับ